ตกใจตัวเองว่าทำไมลงเร็วจัง ลงได้แบบ3ขีดครึ่ง4ขีดต่อวันอะน้ำหนักลงไปประมาณ
เดือนที่
5.5 กิโลกิน3มื้อแล้วแบบไม่ได้ออกเลยแม้แต่นิดเดียว
ครับ <chuckles>
ชุดที่หนิงใส่ไม่ได้หนิงกลับมาใส่ได้แล้ว ดีใจมาก มันสามารถแบบทำอย่างนี้ไปได้ตลอดชีวิต ว้าวทุกรอบที่ชั่งกิโลอะค่ะ สวัสดีค่ะ หนิงทัชชาปีดาวิจิตรกุลค่ะ อยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ตอนนี้เป็นประธานโอท็อปจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เปิดเพจทำธุรกิจขายขนมเปี๊ยะทัชชาค่ะ ตามเพจนี้เลยนะคะ สามารถติดต่อได้ค่ะ มันถึงจุดมันอึดอัดร่างกายแบบ คือต้องบอกก่อนว่าก่อนที่หนิงจะเข้าคอร์สเนี่ยหนิงกินแบบไม่ดีเลยน้ำอัดลมที่ล่าสุดหนิงกินได้วันละ3กระป๋องอะค่ะ น้ำหนักมันขึ้นแบบเร็วมาก 60.5 ประมาณเนี้ยค่ะ ชุดที่ตัดไว้อะเป็น10 ชุดอะเสียดายใส่ไม่ได้เลย ตัดขยายเรื่อยเลย วันนั้นที่เจอคลิปของคุณหมอเนี่ยหนิงอะเปิด Facebook แล้วก็คลิปที่คุณแม่ทานทุเรียนนะคะ คลิปนั้นอะขึ้นมาก็เลยแบบกดเข้าไปฟังดูแล้วชอบก็เลย กดสมัครเลย หนิงเพิ่งเริ่มเข้าเมื่อวันที่ 23 ค่ะ เดือนหนึ่งพอดี หนิงชั่งกิโลแบบทุกเช้าลงได้แบบ3ขีดครึ่ง4ขีดต่อวันอะลงแบบเร็วมากๆเลย ยังตกใจตัวเองว่าทำไมลงเร็วจัง น้ำหนักลงไปประมาณ
เดือนที่
5.5 กิโล มันจะอยู่ประมาณ 54.9 กิน3มื้อแล้วแบบไม่ได้ออกเลยแม้แต่นิดเดียว
ครับ <chuckles>
ชุดที่หนิงใส่ไม่ได้ หนิงกลับมาใส่ได้แล้วดีใจมาก คือใส่ปุ๊บก็เอาไปโชว์แม่เลยว่าเนี่ยเห็นไหมกินแบบหนิงเนี่ยใส่ได้น้องก็ถามว่าพี่หนิงไปทำอะไรมาทำไมผอมลง เขาเห็นเราเป็นตัวอย่างว่าเราทำได้ เขาก็อยากทำบ้าง เอาจริงๆก่อนที่หนิงจะเข้าคอร์สเนี่ย นอกจากว่าอ้วนขึ้นแล้วเนี่ย หนิงก็มีแบบเหมือนกับว่าปวดหัวแบบบีบมาก ซึ่งพอแบบอันนี้มาปุ๊บไม่เป็นเลย หายไปเลย แล้วก็ก่อนเป็นประจำเดือนจะมีอาการปวดหัวก่อน ซึ่งหนิงเข้าคอร์สมาก็จะตรงช่วงกับที่เป็นประจำเดือนด้วย ไม่มีอาการปวดหัวเลยแม้แต่นิดเดียว มันหายไปทุกอย่างเลย แล้วก็ตื่นเช้ามามันก็สดชื่นนะคะ ไม่มีอาการแบบว่า ต้องหลับบนรถอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลย ขับถ่ายมันก็จะถ่ายทุกวันสบายมากเลยตอนนี้แบบว่ารู้สึกดีตื่นมาทุกเช้าไม่เวียนไม่อะไรก็ดีมาก
อืม
แล้วก็รู้สึกแบบไม่ได้กินจุกจิกเลย ก็สบายสบายแต่แบบไม่ได้หิวจุกจิกเลย ไม่มีกินนอกมื้อเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่มี บางวันหนิงคิดเมนูไม่ออกหนิงก็ไปจิ้มดูเมนูที่เพื่อนๆทำไว้ค่ะ แล้วหนิงก็มาปรับ ใช้กับตัวเอง เดือนเดียวเองเนาะ ประหยัดไปน่าจะเกือบหมื่นมั้งคะ <laughs> หนิงก็ว่ามันเป็นทางที่ดีสำหรับหนิงและหนิงคิดว่ามาถูกทาง
<chuckles>
เพราะว่ามันทำได้ง่าย แล้วรู้สึกถูกโฉลกถูกชะตากับการทำแบบนี้ค่ะ ชอบที่ทำแบบนี้แล้วก็รู้สึกชีวิตดีขึ้นเยอะเลย ง่ายมาก แล้วก็ไม่แพง พอเข้าไปปุ๊บ โอ้ไม่แพงเลย แล้วก็เปลี่ยนความคิดเราในการกินแต่ละวัน
อืม
แล้วก็ทำให้เราสุขภาพดีขึ้นคุ้มมากค่ะ มันสามารถแบบทำอย่างนี้ไปได้ตลอดชีวิต พอทำไปแล้วแล้วมันก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในตัวเราแล้วก็ร่างกายเรา อยากจะให้แบบลองเข้ามาคุณน่าจะเป็นแบบหนิงอะมั่นใจว่าเรามาถูกทางแล้ว ก็อยากจะบอกว่ามันไม่ได้ยากเลยอะค่ะ การกินแบบนี้ซึ่งมันเป็นวิถีชีวิตของเราอยู่แล้วที่เราจะต้องพบต้องเจอ ซึ่งถ้าคุณกินถูกหลักอะยังไงคุณก็ลดอยู่แล้วอย่างหนิงเนี่ย ว้าวทุกรอบที่ชั่งกิโลอะค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบไม่เคยมีความรู้สึกนี้เลย แล้วมันมาเกิดกับเราตอนเรากินแบบนี้แล้วมันก็รู้สึกแบบ เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอเราทำได้เหรออะไรเงี้ยทั้งที่เอาจริงๆเราไม่ได้ออกกำลังกายเลย ทุกคนสามารถปรับใช้กับชีวิตเราได้ไปตลอดชีวิตอยู่แล้ว แต่เข้าคอร์สหนิงก็ หลับฝันดีทุกวันค่ะ ขอบคุณหมอค่ะ
ได้เลยครับสวัสดีค่รับ
ขอบคุณคะ